ชมกับธรรมชาติไปด้วยกันนะจ๊ะ ตอนนี้ค่ะ อยู่ที่น้ำตกป่าละอูค่ะ สวยงามจริงๆจ้ะ งามอีหลีอ้อหลอ คุณน่ะปลา มีแต่ปลาเลยจ้ะ ปลากับผีเสื้อ ว้าว เราต้องรีบหน่อย ไม่งั้นจะไม่ทันเขาเจ้า ว้าว ว้าว สุดอลังการ น้ำตกป่าละอู อยู่ที่หัวหินแหละจ้ะ น้ำตกป่าละอู ชมวิวทิวทัศน์เด้อจ้ะ ไม่ต้องมาเบิ่งข่อยดอก ชมวิวโอเคกว่า ฝ่าฝืน ปรับ 500 ก็ได้จ้ะ น้ำตก ห้ามทิ้งขยะ ว่าซั่นเพิ่นว่า ว้าว ฮะ ว้าว ฟิช ว้าว เนมฟิช ว้าว ปลาจ้ะ เบิ่ง แต่ว่ามันหน่อยหลาย แม่นเบิดเด่น เฮ้ย นี่น้ำตกป่าละอู มาเดินป่าหึ What? เครือไม้เต็มอยู่จ้ะ น้ำป่า จะไปน้ำตกนะคะตอนนี้ ต้น ว้าว ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะ ปลา ปลา ปลากะมาหลวงมาหลาย ว้าว ว้าว You, yeah, come here. Beautiful. ว้าว สะออนให้จ้า เบิ่งแหน่ งามค่ะ งามแน่จ้ะ โอ้ย ตาสะออนค่ะ ว้าว โอ้ย ปลานี่ เจ้าเบิ่งเอาโลด ปลามันงามส่ำใดเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ นี่คือสวนสัตว์ป่าละอูค่ะ อันนี้เป็นป่าละอูนะคะ นู่น อนุญาตเด้อ ผู้ขาถ่ายหมู่ คอนเทนต์ออเว อ่ะ เอาอาหารให้ปลาจ้ะ สวนสัตว์ป่าละมุนนะคะ ตอนนี้ จ้ะ โอ้ เนี่ย ว้าว หลายคักบ่จ้า หลายคักบ่ ปลาอะไรก็ไม่รู้ สวนสัตว์ป่าละอูค่ะ ตอนนี้ ไม่รู้ปลาอะไร แต่ทานไม่ได้หรอก ถอดรองเท้า ถนัดกว่า โอ้โห วงผีเสื้อเนี่ยจ้ะ ดูผีเสื้อค่ะ ผีเชื้อ สุดยอดมากๆ ว้าว เออ รถ พุด ว้าว สุดยอดมากๆ เลยจ้ะ ว้าว ว้าว ดูสิ ว้าว ว้าว Come, come, come. ว้าว แล่นพุ้นล่ะจ้ะ เทิงแล่นขึ้นเทิงแล่นลงผา หลายก็หลายคักหลายแน่ นี่ล่ะจ้ะ ถ้าเราอนุรักษ์ไว้มันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ก็สิหลายจังซี่ล่ะ เฮาอนุรักษ์อิหยังก็ตามเนาะ คันบ่อนุรักษ์ก็คือว่าล่ะ นู่นผีเสื้อ ผีเสื้อ เดินป่าชัดๆ โอ้โห เป็นหลุมจ้ะ ทำ <laughs> ว้าว ว้าวว้าว โอ้โห นี่น้ำตกป่าละอูค่ะ โน่น มันร้อนตอนนี้ มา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 
นี้เต็มเลย
โอ้โอ้มันกัดเหรอ
จุ๊บค่ะ
อ๋อเหรอ
จุ๊บนิ้วค่ะ
เขารักเหรอ โอ้
แต่พออยู่ใกล้ๆตรงที่น้ำตกมันไม่ค่อยเยอะ
น้ำตกป่าละอู
โอ้โหถ้ามาช่วงที่อากาศหนาวๆ น่าจะเยอะ
นี่ สุดยอดมากๆเลย นี่ที่นี่นะคะ ป่าโอ้ยตะสะออนแท้เยี่ยมเลย เบิ่งเลยมาเบิ่งน้ำกันเลย
จะไปได้ที่บ้านราชดา ไม่ถ้าลงไปข้างล่างอยู่อะไรกัน จริงๆข้างบนจริงๆข้างล่าง
บ้านไร่นั่น
ลงไปหน่อย
แต่กับข้าวแบบที่พากับพี่โก้ไปมาก็แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็อยู่ที่มาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลงไปอีกรอบ
แต่ถ้ามันไม่โดนน้ำ
ถ้าได้มีน้ำนิดนึง เปียก แต่ก็ไม่เปียกแต่ก็น้ำไม่แห้ง
เอาเท้าให้เขา กัด
ถ้านั่งดีๆก็ไม่เปียกหรอก
มันจะกัดหรือเปล่า
นั่นนั่นพี่แกเปียก
แต่น้ำหนักตัวอย่างเราอะถ้าอาจจะแอ่นนะ ย้อยลงไป เป๊ะ เดี๋ยวน้ำกินพอกัน
ผีเสื้อกับตัวงามงาม จะสะอ่อนอีหลีจ้ะ ผีเสื้อก็สวยมากๆเลย ถอดรองเท้าเดินโอเคกว่า นี่ นี่ ว้าว <coughs> นี่คือทางเดินนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะเป็นทางเดินนะจ๊ะ ถ้าใครเดินไม่ถนัดอย่าลงมาเลยนะคะ นี่ สุดยอดมากๆเลย มาเดินป่าวันนี้ ไปเบิ่งป่าด้วย ป่ามีทุกจุดนะคะ นี่ สะออนค่ะ น้ำตกชั้นที่3ไปเรื่อยๆจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ป่ามาจากกาฬสินธุ์พุ่นเด้อ ไปง่ายมาง่าย เดินคล่องแคล่วจ้ะ น้ำตกชั้นที่4บ้าน นี่ น้ำตกชั้นที่4นี่จักสั่นละบาด ไปไปจ้าไปไปตามมา ตามมาเลยจ้า ตามมาเลยจ้า ต้องใส่สิเป็นทางเส้นนี้ล่ะคือเนาะ มีแต่เครือใหม่จ้ะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดป่ะจ้ะ จิ้งหรีดเลไล กับเสียงข่อยเศร้า <laughs> ตื่นเต้นบ่เมื่อยดอกจ้าไม่เหนื่อยนะคะ ตื่นเต้นจ้ะ อันนี้ข่อยไปใส่ล่ะ พระเอกข่อยเก่งเก่งเลย นี่เราย่าง ปึ้งปึ้งไป สุดยอด แต่พาเราไปเที่ยวอยู่คันแบบ นี่แหละจ้ะเขาเอ่นว่าธรรมชาติสร้าง ความสวยงามของธรรมชาติของ ป่าละอู ลึก2 เมตร ว้าว เดี๋ยวเราจะเดิน ฮะ Can see go deep go deep จ้ะ Take picture me please. โอ้โห ว้าว สุดยอดมากมากเลย You be careful. น้ำตกป่าละอูค่ะ สุดยอดมากมาก
Photo.
นะ
Photo now.
ฮะ
Now video.
Video there.
I do photo.
You need me and
Photo you.
Action. สุดยอดมากๆเลย ร้อน ว้าว
Okay, go
ฮะ
next level.
Finish water. A little bit, a little bit. Oh. <laughs> ตาหลายคักหลายเนี่ย ฮ้อนหลายจนถอดออกจ้ะ อุ๊บ ร้อนมากๆ Give me about my glass โย สวยงามอีหลีจ้ะ